เปิดซอยเมาส์มอยกันเปิดซอย
จ้าเปิดซอยมามอดีกว่านะครับ กับรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บนะครับเป็นการเปิดใจของมัมลาโคนิคนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พาไปดูโฉมหน้าผู้เข้าประกวดมิสทิฟฟานี่ประจำปีนี้ด้วยค่ะ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
สาวแท้หลบไปเลยจ้า นาทีนี้ขอแหวกทางให้ความงามของเหล่าบรรดาผู้เข้าประกวดมิสทิฟฟานี่ทั้ง สามสิบ คน โดยเฉพาะปีนี้พิเศษสุดๆ เพราะมีรายการเรียลิตี้เกาะติดชีวิตของผู้เข้าประกวดให้ชมกันแบบเต็มอิ่ม ก่อนจะไปให้กำลังใจพวกเธอในรอบตัดสินวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม รักใครเชียร์ใครอย่าลืมส่งกำลังใจรัวๆ ให้คว้ามงได้สำเร็จนะจ๊ะ
Fighting
ส่วนนักร้องเสียงใสมัมลาโคนิกก็เปิดใจผ่านรายการยิ่งสักยิ่งแซบถึงเรื่องราวเสพติดชีวิตกลางคืน ติดเหล้าหนัก สาเหตุจากต้องดื่มหนักเพราะทำงานกลางคืน และต้องเข้าสังคมกับนักดนตรี หลายครั้งที่มีแฟนเพลงยื่นแก้วเหล้าให้ดื่ม พร้อมกับแบงค์ติดปลายนวมจึงไม่อยากปฏิเสธ บางวันได้ทิปหนักหมื่นกว่าบาทจนติดเหล้าหนักและผลจากการไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปีทำให้ป่วยหนักหลายโรครุมเร้า ทั้งไตเสื่อม น้ำท่วมปอด การหัวใจโต และนิ่วในถุงน้ำดี จนถูกหามส่งโรงพยาบาลโดยสภาพซูบผอมจนแฟนเพลงจำไม่ได้ ติดตามชีวิตหวิดเดี้ยงของมัมลาโคนิกได้ คืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเลยจ้า
น่ากลัว